สวัสดีครับผม ตอนนี้ เราก็นำแม่ทับทิมกับ ทองเพชรของเราครับลงน้ำแล้ว ดูครับผม นี่ ฝั่งนู้นเป็นพี่บัวครับโอ้โหดูดูครับผม ดูพี่บัวครับนี่ เล่นใหญ่เลยครับผม อ่ะนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง ดูจะนอนลงไหมครับผม นอนลงนอนลงอ่ะตรงนี้น้ำไม่ลึกนะผมว้าว ทีมนอนลงนอนลงนอนลงเร็ว วันนี้มาเล่นน้ำกับพี่บัวนะครับผมบัวบานของเราครับผม โอ้กินน้ำแล้วกินน้ำแล้วแม่ทับทิมของเรา นอนลงนอนทีมนอนลงนอนลง ดูครับผม เอานอนลงหน่อยนอนลง เอาขึ้นมาแล้วนอนลงทีมนอนลงสงสัยจะหนาวนะผม แต่ทองเพชรนี่ไม่หนาวเลย ทีมนอนลงก่อนโอ้ดูทองเพชรทองเพชรโอ้ขึ้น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  อันนี้เราผูกโซ่ไว้นะผม เพราะว่าวันนี้มา ขี่ช้างมาคนเดียวครับผมกับควานเกียร์ของเรา ต้องผูกโซ่ไว้เพราะ ขึ้นมาแล้วโอ้โหน้ำยังไม่ถึงไหนเลยครับผม อ่าทองเพชรมาแล้ว ดูขึ้นมากินอ้อยอันนี้เป็นเศษหญ้าครับผม จากช้าง ไหนพี่บัวครับผม เป็นไงบ้างครับพี่บัว ดูทองเพชรจะขึ้นไปไหนแล้วนั่น เราจะไปดูพี่บัวบ้างครับผม เอาทองเพชรวิ่งมาหาแล้วจะไปไหนลูกไปหาพี่บัวบ่ สงสัยมาจะมาหาบัวบานแล้ว ดูดูดูวิ่งไปแล้ว อ่าทองเพชร ไปนู่นบัวบานอยู่นู่นครับ มาดูครับผม อ่า โอ้บัวบานวิ่งมาแล้วเอาเอา วิ่งหนีเอาวิ่งหนี อ่าบัวบานมาแล้วผม ดูพี่บัวเอาวิ่งมาแล้วครับ ต้องถอยครับต้องถอย เอาพอมาจับกล้องนะครับผม นี่ครับมีพ่อไหวมาตามมาครับผม ตามมาแล้วไปไหนมาครับผมเรามองไม่เห็น
ไปเอาช้างครับ เฮ้ยช้างเลย
ช้างไหนครับ อ่า ดูบัวครับบัว
บัวบานนะครับบัวบานนะครับบัวโชว์งามมันตะไกลเลยครับ
งาขาวจั่วเอาเลยครับผม
งาขาวมากเลยครับ
ครับ จับกล้องครับผม
เฮ้ย เสียงใครครับเฮ้ยบัวบาน บัวบานอยากเล่นนะครับ เฮ้ย อาละวาดดักเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้เองนะครับ เฮ้ย
โอ้ยทอเพชรบุกป่ามาแล้ว
เฮ้ยนี่ก็ทองเพชร ทองเพชรมาเล่นกับพี่บัวนะครับ
ไปไปลงไปลงไป
อะไรมึงลงไปดู
ตัวไหนลงไปตัวไหน
หรือลงไปใกล้ทองเพชรดูเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ก็บัว นี่ก็บัว
ไป ต้องใกล้นะครับผม
เฮ้ย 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 ระหว่างทองเพชรกับบัวนี่ใครเล่นน้ำแรงกว่าเอ้าบัว เฮ้ยบัว บัวเอ้ย บัว
ดูทองเพชรครับ
มาฝั่งนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เฮ้ยบัว เฮ้ยเฮียบัวไปไหนวะ เฮ้ย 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 ทองเพชรทองเพชรมาเล่นหนังกับพี่บัวแล้วทองเพชรเร็ว
ไปมานี่ต้อง
เราเป็นภาพที่น่ารักมากอุ้ยเฮ้ยวิ่งล้ม
สะดุดล้มแล้ว
เฮ้ยรีบมากนะครับ รอผมหน่อยพี่ต้ารอผมหน่อยผมอยากเล่นน้ำด้วย ไอ้ ไอ้กล้าไปไหม เฮ้ยบัว บัวว่าไง เฮ้ย บัวก็อยากเล่นด้วยเลย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยตาไม่ใช่ลึกแล้วบ่ ทองเพชรว่ายน้ำไปหรือเปล่า นี่ครับทองเพชรไม่กล้าไปนะครับโอ้พี่รอผมด้วยผมอยากเล่น น้ำลึกนะครับนี่ น้ำลึกมากนะครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่วนเฮบัวเรา เฮ้ย บัว เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยใคร เมื่อทองเพชรเล่นน้ำกับบัวครั้งแรกนะครับวันนี้ <laughs> โอ้โหเอาใหญ่เลยครับนี่ เฮ้ยระวังนะเว้ย ชื่นใจก็หักตรงนี้แล้วนะ เฮ้ยมาแล้วครับเหนื่อยแล้วครับพี่ต้าเหนื่อยแล้ว
เอ๊ะ เหนื่อยมากเลยครับผม
เหนื่อยไหมครับพี่ต้า สัมภาษณ์หน่อยครับ แต่ว่า เอ่อ ทองเพชรเรา
เดี๋ยวตีนะ เฮ้ยเฮ้ย
ทองเพชรเรายังเล่นไม่อิ่มนะครับ
ถอด
เหนื่อยไหมลูกต้า
เดี๋ยวถอดมีดออกก่อนครับผม พอดีว่ายน้ำแล้วมัน
ยังไงครับเฮ้ย บัวเอา บัวกับทองเพชรนะครับ เฮ้ย ทองเพชร ทองเพชรไปเล่นกับพี่บัวเร็ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วพี่บัวก็ไปแล้ว เฮ้ย ครับผม
เหนื่อยมากเลยครับผม
เฮ้ย เฮ้ย มาหาพี่ต้านะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ปะทะกันครับ เอาบัวพี่บัวก็อยากเล่นด้วย เอาบัวมาแล้วอะบัว พี่บัวไม่มาเล่นเลยมา
มาแล้วครับมาเร็ว
ไปอีกแล้วครับผม
มาลงมาลง มาลงเออมาลง อ้า
นายนายนายมึงลอยน้ำไปลึกๆทำไมมันไอ้ทองเพชรวิ่งตามไหม
ไม่ตามหรอกครับผม
มันตามไปไหม
ไม่ตามไม่ตาม
ควันเจียวก็มาแล้วควันเจียวนะครับมาหาคลิปนะครับวันนี้
เอ้ยทองเพชรตามไหมวะ
เฮ้ย โอ้ยว่ายน้ำจริงๆครับเฮ้ยไปแล้ว บัวไปแล้วครับบัวไปแล้ว บัวก็อยากเล่นด้วยครับเฮ้ย
เออ โอ้ยมาช่วยตาเรื่อง
เออเฮ้ยบัวนะครับเฮ้ย ระวังนะครับตรงนี้ หักมาข้างหนึ่งแล้วนะ ความสนุกสนานนะครับผมโอ้ยมีความสุขมาก บัว ความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม มาแล้วมาแล้วครับผม ขึ้นมาแล้วครับ
เหนื่อยมากเลยครับผม หัวใจเต้นตึบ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 เลย
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม ครับนี่ลูกชายนะครับ
ต้องว่ายน้ำนะผม
เฮ้ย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  อยากไปเล่นกับพี่นะครับพี่ผมเล่นหน่อยพี่ ไม่ผมเล่นด้วยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว
ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเอา เปียกน้ำไปดูใกล้ๆ เอาไม่กล้าเอาไม่กล้า
ครับผม เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยครับผม อืม เล่นน้ำกับ บัวนะครับนี่ เอ้าครั้งแรกนะครับนี่ ไม่มีอุ้ยโดนถีบนะครับโอ้โหฟรีคิกครับ แต่ทองเพชรเราก็ยังไม่กลัวนะครับเฮ้ยกลัวแล้วโดนฟรีคิกเมื่อกี้นี่ครับ
ทองเพชรเล่นน้ำกับบัวดีๆโดนที กลัวอะไรขึ้นนะครับผม
โอ้ เฮ้ยบัวบัว
ไว้ไว้
ทองเพชรไปเล่นกับพี่บัวแล้วทองเพชร
เล่นกับทองเพชรเหนื่อยมากเลยครับผม โน้ตมันมีแต่ เออเมื่อย
นี่ครับผมความรักเฮ้ยเฮ้ยไม่กล้าเฮ้ยเอ้า แรกๆก็อย่างนี้แหละครับโอ้เฮ้ยบัวก็อยากให้ให้น้องมาเล่นด้วยเขาบอกว่ามามาเลยเฮ้ยทองเพชรก็เล่นข้างๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา
สู้กันครับสู้กัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทองเพชรเล่นน้ำครั้งแรกกับพี่บัวบานนี่เฮ้ย
ตัวเตะโอ
นี่ค่ะเอ้
ย
อโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
ทองเพชรมึนนะครับไม่กลัวครับผม
ไม่กลัวครับ
อ่าสงสัยจะกลัวแล้ว
มาแล้วครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่างไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาลงลงดิ เอาลง
subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ